น้ำกำลังเริ่มมาแล้วนะครับ น้ำเริ่มมาแล้ว ฮะ น้ำไหลตลอดเลย น้ำเริ่มมาแล้วนะครับ น้ำไหลมาตลอดเลย น้ำเริ่มมาแล้ว น้ำเริ่มเข้ามาแล้ว มีแนวโน้มแล้ว ป่าผักบุ้งเรานะครับ มีแนวโน้มแล้ว มีน้ำเข้ามาแล้วนะครับ มีน้ำเข้า น้ำไหล น้ำไหลมาเป็นทางเลย มีแนวโน้มแล้วนะครับ น้ำเริ่มมาแล้ว น้ำเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมีน้ำขังแล้ว โอ้โห รอลุ้นกันนะครับ ว่าวันพรุ่งนี้นะครับ เราทำคูคะนาแล้ว น้ำจะขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับ ก็รอดูกัน รอดูรอชมนะครับ เพื่อนๆเรา กั้นคูคะนาไว้แล้วประมาณหัวเข่า แล้วเราก็จะรอดูว่าน้ำจะขึ้นได้เยอะแค่ไหนนะครับ ก็จะได้เอารถมาเตรียม นะครับ เตรียมตี ตีพื้นดินใหม่นะครับ ปรับพื้นดินใหม่ แล้วก็มารอลุ้นกันนะครับ เริ่มมีน้ำเยอะแล้วนะครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มมีแล้วนะครับ อันนี้ทางน้ำนะครับ ทางน้ำเปิดน้ำเข้ามานะครับ น้ำก็ซึมมาจาก ที่บ่อลูกบนด้วย แล้วก็มาจากด้านนี้ด้วยนะครับ เริ่มมีน้ำเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดทางน้ำกันนะครับ เพื่อนๆเรา เปิดทางน้ำให้น้ำไหลเข้า ไวขึ้นนะครับ เราก็จะมาเริ่มเปิดทางน้ำกัน เปิดทางให้ ช่วยให้น้ำไหลเข้าเร็วหน่อยนะครับ อันนี้ก็ มีน้ำมาตามรอยรถแมคโครเนาะ เรายังไม่ได้มาเปิดทาง นะครับ ให้เป็นกิจจาลักษณะนะครับ เราก็จะเปิดทางให้น้ำเข้า ไวกว่านี้นะครับ เอาใจลุ้นช่วยกันนะครับ เพื่อนๆเราเนาะ นะครับ ให้มีน้ำไวๆนะครับ จะได้ลงผักบุ้งเร็วๆ พันธุ์ผักบุ้งก็พร้อมรอแล้วนะครับ พันธุ์ผักบุ้งเขารอแล้ว โอ้ยโอ้ย ก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็ ลายตาหน่อยนะครับ เพื่อนๆเราขอโทษขออภัย นะ เปิดตาน้ำเข้านะครับ หวังว่าพรุ่งนี้เช้ามาน้ำจะ เข้าเต็มแปลง นะครับคิดว่าน่าน่าจะเต็มนะครับวันพรุ่งนี้ อาจจะร่วมช่วยกันนะครับเพื่อนๆเรา นะครับ ขอให้น้ำเข้าเต็มแปลงเนาะ พรุ่งนี้จะได้เตรียมมารถมาทำแล้วก็ เอาผักบุ้งมาลงนะครับ น้ำที่ขุดกันนะครับ ที่เอาไมคโครขุดไปเมื่อวานนะครับ วันนี้น้ำก็เพียบแล้วนะครับ เปิดทางให้น้ำเข้า อึ๊บอืม โอ้ย โอ้ย ช่วยกันนะครับเพื่อนๆเรา ให้น้ำเข้าไวๆ ไอ้ยะ โอ้ ดินเหนียวมากครับเพื่อนๆดินเหนียวมากเลย เปิดทางช่วยให้ น้ำไหลสะดวกนะครับ โอ้ก้อนใหญ่มากเพื่อนๆโอ้ย เอ้ย เหนียวเหนียวนะครับสมัยตอนที่ ผมมานอนนาเนาะในยุคเก้าสิบนะครับผมเป็น คนขับรถไถ นะครับขับรถไถนาให้พ่อกับแม่เนาะ ก็ อย่างนี้แหละครับเอาดินเหนียวพวกนี้แหละนะครับ
ไหนนะอุ้ยนี่นี่นี่มันซึมออกตรงนี้ด้วยนี่
ปั้น อ่า
นี่
เอามาปั้นนะครับปั้นดินเหนียวเป็นเป็นตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรแล้วก็ว่ากันไปนะครับ
ไหนมันไหลมาจากตรงไหนบ้าง อ๋อนี่เหรอไปเอาออกอีกไหมตรงนั้นน่ะ
อ่าขุดออกเนี่ยเนี่ยเนี่ยโกยโกยตัวนี้ออก ตอนนี้สาวลินบ้านนานะครับก็ ก็มาช่วยนะครับ สาวลินบ้านนานะครับ ผู้จัดการนะครับผู้จัดการ เปิดทางน้ำเลยเปิดทางน้ำออกไปนะ ผู้จัดการผมก็มานะครับแบกจบแบกจอบนะครับ ผู้จัดการสาวสวยของผมนะครับ ดูหน้าตาหน่อยเป็นไงโอ้ยย้อนแสง โอ้ผู้จัดการน้ำกระเด็นเต็มหน้าผมแล้วผู้จัดการ พรุ่งนี้หวังว่าน้ำจะเต็มนะครับคิดว่าน่าจะเต็มแปลง โอ้ยลม ไว้ทางไหนแหละไม่ต้องโยนขึ้นหรอก
ฮะ
ไว้ทางไหนนี่แหละ ย้อนแสงนะ ผู้จัดการเรานะครับ ก็ถอดรองเท้าลุยโคลนเลยนะครับ ผมก็มีหน้าที่เป็นตากล้องให้นะครับ เพราะว่า เท้าเป็นแผลนะครับ ผู้จัดการบอกว่าอย่าลงโคลนนะครับ เดี๋ยวติดเชื้อไม่ได้นะครับ ก็ผู้จัดการก็เลยบอกว่าอาสาโอ้ยไม่ต้องหันดากมาทางนี้เยอะ <laughs> ผู้จัดการ น้ำเต็มพรุ่งนี้ก็เอารถลงได้นะครับ ก็จะทำให้ เหมือนกับที่เขาดำนานะครับ ก็จะเอารถมาปั่นนะครับ เป็นทำเป็นเทือกนะครับทำเป็นเทือก ดินข้าวเหนียว เราก็ต้องขังน้ำไว้ก่อนสักสองสามวันนะครับ ให้ดินเขาอ่อนตัวแล้วก็เอารถมาปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็พันผักบุ้งมาเปิดให้มันแห้งแล้วก็เอาพันผักบุ้งมาลงเลยนะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนเนาะ ที่แรกผมก็ว่าจะเอาสิบนาทีนะครับ เครื่องก็เดี๋ยวจะโหลดไม่ไหวนะครับ เอาประมาณนี้ก่อน นะครับ ขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้า เจอคลิปหน้านะครับผม ขอบพระคุณครับบ๊ายบายสาวเรียนบ้านนาบ๊ายบายก่อน สู้สู้จุ๊บจุ๊บ